ทองคำนะครับเปิดร่วงในเช้านี้กล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก Uhas ทุกท่านเลยนะครับและวันนี้ครับพบกับผมเอ็มกิติชัยนะครับกับรายการวางแผนเทรดทองคำนั่นเองครับและวันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมนั่นเองครับและก่อนเข้าสู่เนื้อหานั้นนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงาน Uhas ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับเริ่มต้นสัปดาห์มาใหม่แบบนี้เป็นยังไงได้บ้างนะวันนี้นะเปิดสัปดาห์มานะครับราคาทองคำก็เปิดมาแถวบริเวณ 3,357 นะครับก่อนที่จะมีการปรับตัวทิ้งดิ่งลงไปเลยนะไปติดอยู่แถวแนวบริเวณ 3,336 นั่นเองนะครับก็หลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัมป์นั้นที่จะขยายเวลานะครับบังคับการใช้ภาษีสินค้านำเข้าจากยุโรป 50% นะครับก็เลื่อนออกไปนะครับจากวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยเป็นที่วันที่ 9 กรกฎาคมนั่นเองครับก็อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีคำวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มขึ้นมากมายนะครับจากทางฝั่งคู่กรณีเองอย่างฝั่ง EU นั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามผลการเจรจาในการช่วงก่อนถึงเส้นตายใหม่ในวันที่ 9 กรกฎาคมด้วยนะครับรวมไปถึงนะเรื่องของทางฝั่งรัสเซียนะตอนนี้ทรัมป์ก็อาจจะไม่ปลื้มแล้วนะครับทางฝั่งของปูตินนะเรื่องของคำขู่คว่ำบาตรมาตรการรัสเซียนะครับหลังจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธในวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองครับอันนี้ต้องติดตามต่อนะว่ามันจะเป็นการปะทุรอบใหม่หรือเปล่านะอันนี้เป็นระดับแมคโครเลยนะครับรวมไปถึงวันนี้นะครับวันนี้วันจันทร์นะวันนี้วันจันทร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นวัน holiday นะครับทางฝั่งของสหรัฐนั่นเองครับก็จะเป็นวันรำลึกของทหารผ่านศึกนั่นเองครับซึ่งตลาด COMEX ก็ยังเปิดนะครับแต่ว่าอาจจะปิดเร็วขึ้นนั่นเองครับทางฝั่งของตลาดหุ้นนั้นก็ปิดทำการนะทางฝั่งสหรัฐนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเทรดได้ปกติเพราะว่า volume จากฝั่งประเทศอื่นก็ยังมีนะครับแล้วก็ในภาคของข่าวเศรษฐกิจนะในสัปดาห์นี้เนี่ยที่ต้องติดตามนะปลายสัปดาห์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะตัว FOMC Meeting Minute รวมไปถึง Prelim GDP นะตัว Unemployment Claim Core PCE นะอันนี้ก็ต้องติดตามด้วยนะครับวันอังคารวันพุธยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะแต่ก็ต้องติดตามต่อว่ากลุ่มประธานเฟดเนี่ยจะมีใครออกมาพูดหรือเปล่านะอันนี้ต้องติดตามดีๆนะครับเพราะว่า สะเทือนแน่ๆเพราะรอบนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยเรื่องของนโยบายเขาเนี่ยนะยังมีการขัดขวางระหว่างวุฒิสมาชิกทางฝั่งของเขาเองด้วยนะครับผม ในทิศทางราคาทองคำเป็นยังไงมาดูสักเล็กน้อยนะครับก็อย่างที่บอกฮะตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดอยู่นะเป็นเวลาประมาณ 8:40 น.นะครับก็ราคาทรงตัวแถวๆบริเวณ 3,344 นะครับก็หลังจากที่มาเทสบริเวณ 3,336 นะมีการดีดตัวเด้งขึ้นไปแบบนี้นะวันนี้เปิดมาวันจันทร์นะมาดูโซนสักเล็กน้อยนะครับใครที่ยังไม่มีของมือเปล่าเนี่ยนะอาจจะดูแนวรับแถวบริเวณ 3,322 ถึง 3,307 นี่นะกลุ่มก้อน demand ก้อนนี้นะครับที่เป็นสีเขียวที่ผมทำไว้ให้นะ จุด stop loss แบบเคร่งครัดสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าแต่ละ week เนี่ยนะมีการปรับตัวขึ้น 2% 3%นะก็เกือบราวๆ100เหรียญนะ เพื่อนๆบางคนพอร์ตไม่ไหวเนี่ยอาจจะโดนเหวี่ยงนะโดนเคลียร์ liquidity ก็แตกเรียบร้อยนะ อันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงต้านด้านบนนะยังมีให้เห็นบริเวณ 3,415 3,386 นะ เป็นโซนๆไปก่อนนะ ค่าเฉลี่ย ATR เนี่ยยังเห็นว่ามีการยกตัวนะ ยก high ขึ้นนะ2รอบแล้วนะครับ รอบนี้จะเป็นไปได้ไหม เพราะว่าปัจจัยหนุนยังมีนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งเศรษฐกิจ ด้านฝั่งของเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับ กรอบวันนี้แบบนี้ก่อนนะครับ ดูแนวด้านบนบริเวณ 3,400 นะ แล้วก็กลมๆด้านล่างบริเวณ 3,300 นี่ก็เกือบ100เหรียญแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดเห็นคลิปวิดีโอนี้นะ แคปหน้าจอนี้ไปเลยนะ ดูวันต่อวันก่อนนะครับ หรือจะถือข้าม week ได้นะ ก็ TP ตาม step 500 จุด 1,000 จุด 1,500 จุดนะครับ ดูตามโซนเล่นเป็นรอบๆนะครับ และนี่ก็คือแผนเทรดทองคำของเช้าวันจันทร์แบบนี้นะครับ เน้นย้ำนักลงทุนแบบนี้นะครับ ต้องมี TPSL อย่างชัดเจนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดเนี่ยมีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับร่วมพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ครับผมเอ็มกิติชัยต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ได้จันทร์ถึงศุกร์นะครับ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด